รู้ไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าจะพูดถึงประโยชน์ของมะกรูดนั้นต้องบอกว่าประโยชน์ของมันมีอีกมากมายเพราะเป็นทั้งพืชสมุนไพรที่ใช้ประโยชน์ได้ตั้งแต่ผิวมะกรูดใบมะกรูดรากมะกรูดทั้งหมดนี้ล้วนมีสรรพคุณทางยาที่มีประโยชน์กับร่างกายของเราทั้งนั้นบ้านใครที่มีพื้นที่พอที่จะปลูกมะกรูดเอาไว้ใช้สอยสักต้นย่อมเหมือนกับท่านมีร้านขายยาอยู่ใกล้บ้านมีทั้งร้านอาหารอยู่ใกล้เรือนถ้ารู้อย่างนี้แล้วอย่าลืมหาต้นมะกรูดมาปลูกกันบ้านละต้นสองต้นด้วยนะครับ อโรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐขอได้รับคำขอบคุณจากทีมงานที่ท่านให้เกียรติติดตามชมสาระดีๆจากเราสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ